ค่ะป้าแดงชื่อจริงลาวีถาวรอายุ 63 ปี เปิดขายมา 19 ปีแล้วลูก ตอนแรกลูกสาวก่อน สาวมาทำตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 พอดีแกสอบติดมช.แม่ก็เลยต้องมาขายแทน มีลูกค้าเยอะๆ มายืนตั้งแต่ 10 โมงไม่ได้นั่งจนถึง 5 โมงเย็น คนเยอะเราก็มีความสุขกำไรน้อยก็มีความสุข <laughs> ถ้าคนกวาดถนนอะไรป้าแดงก็ให้กินฟรีไปเลย
ร้านแบบน่ารักมากใครเป็นคนตั้งชื่อร้านคะคุณแม่
อ๋อ อันนี้พูดตรงๆนะข่าวสดมาทำประมาณปี 58ใจดี เขาก็เลยตั้งเป็นนางฟ้า ราคา 10 บาทครั้งแรก แต่เมื่อก่อนนี่แก้วใหญ่กว่านี้นะ ปริมาณเดี๋ยวนี้ 20 ออนซ์ อร่อยเหมือนเดิม ตอนเริ่มแรกก็คิดสูตรคนเดียว ตาลนี่ก็ต้มเอง เปิดทุกวันค่ะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็น ตั้งอยู่ถนนช้างคลาน ตรงข้ามเข้าซอยสุธาสินีซอย 3 นะคะ ถ้ามาเชียงใหม่นะคะ มาแวะร้านน้ำปั่นนางฟ้าหรือว่าป้าแดงนะคะ